เขาบอกเขาเดินทางตามหาคนรัก คนรักเขาชื่อมัสวินและเขาเรียกหนูว่าพ่อพ่อ
มา
ดำดง
เหม็นใช่ไหม
เสียงใครอ่ะ
อะไร
ดีนะกูเห็น
เสด็จพ่อไม่มีน้ำใจไม่แปรงฟันออกมาก่อน
กะปิ
พ่อ
กะปิใช่ไหมลูก
พ่อตายมากี่ปีแล้ว
แน่
เมื่อกี้นี้ไม่มีใครเห็นแล้วระหว่างช่วงชุลมุน
ทำไม
หันไปเห็นหน้ากิดดาวดิพอลูกโจ้บอกพ่อพ่อพี่พ่อพ่อ
ไอ้หนูอย่าทำร้ายพ่อแบบนี้สิ
ใครมาเจ้าค่ะ
เขาบอกว่าเขาชื่อดำดง
โอ้เขินเขิน
เขาเรียกมัสวินว่า หนูเนี่ย มัสวินนี่ทำพ่ออีกแล้วนะลูกนะ
เฮ้ยไหนมึงลองพูดพ่อดิ
พ่อพ่อ
อะไร
ชั่ว
โอ้
อะไร
เขาอำมึงไอ้เติ้ล
หมดเลยทีนี้ไม่มีความมั่นใจ
เอา
ไม่เล่นแล้ว
ดำดง พิจารณาทีสิลูกว่าบุรุษผู้นี้ ใช่มัสวินคนรักที่หนูตามหาหรือว่าพ่อพ่อหรือเปล่า
โอ้ย เช็ค
อยากเห็นไหม
โอ้งอนงอน
เอา
เอาอีกแล้ว
เพลงมึงไง
มาส่งไอ้ไว้สำนีล
ส่งแม่มึงเหรอ
อ้าว
เอาจ้าขอบคุณจ้าฝากบอกแม่ด้วยหนู
จบไหมมึง สะเอะ
ขอบคุณเด้อ
ไปฟ้า
สารแหน่
ที่เขาหายัง
ขยันร่อนมันโดนสตีนเขาจะได้แล้วมึงอ่ะ
กูลองปลายฟ้าไม่ใช่ปลายตีน
ดำดง
สติน
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ก็ กูมาหาใครนะมึงดิมาหาใครนะ
พ่อพ่อ จีบปากจีบคอยังออกเลย
ขนาดเขามีปากพูดนะ
แล้วมัน ออกมาจากร่องฟัน
เจ้ามาตามหาข้าทำไม
หนูมาหาใครนะหนูมาหาใคร
มาหามัสวินนะลูก
อะไร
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 พ่อยังมี
เสด็จพ่อนั่นน่ะ
นี่ขนาดพ่อแม่มแล้วนะเนี่ย
อะไร
โห
อะไรเนี่ย
พ่อ
อะไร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 
มลพิษกันไปหมด ยืนตรงไหนก็เหม็นเนาะ
อะไร
กูก็ด้วยเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ยนี่เราเหม็นทั้งเมืองเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
ลิเกอะไรเหม็นทั้งคณะ
บ้านเจ้าภาพมียาสีฟันไหมเนี่ย ขอให้ลิเกเนี่ยมันอยู่ข้างหลังอ่ะมันมีร้านส้มตำอยู่ข้างหลังเป็นรถอ่ะ มันกินกันทุกคน
เอา โถกูก็
ร้านส้มตำ
เวรกรรมเลยทีเนี้ยกูก็โทษว่าส้วมห้องหลังห้องน้ำเต็มตั้งนานที่ไหนได้กูพูดเหรอเนี่ย
เฮ้ย เปรียบซะ
ออกมาจากร่องฟันมึงอะ
ดำดง
อะไรเอาไม่ใช่
เอา
เคิร์ฟ
ไอ้มันเป็นมุกเครื่องเพื่อน
กูชอบมา
อะไร
หน้าตามึงนี่
น่าทาน
อะไร กูกำลังเล่นมุกอยู่อย่าเพิ่งพูดดิ
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
อย่ารั้งดิอย่ารั้ง
หัวหน้าไม่ชอบหัวหน้าไม่ชอบ เล่นมุกนี่หัวหน้าไม่ชอบ
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
มุกกินปากเอาไว้ไหม
เอาไว้
มันแก้คัดได้เวลาคนง่วง
เจ้ามาทำอะไร เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ตดปะเนี่ย
พ่อยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หายใจอ่ะ
พ่อยังไม่ได้ทำอะไรเลยพ่อ
น้ำพริกกะปิมันจะออกทั้งสี่ทวารหนัก
โอ๊ย
เขาหลังอยากกินพระเสด็จพ่อเชื่อหนูเลย
จ้ะลูกจ้ะ
ตากูเปียกหมดแล้วเนี่ย
ว่าไงมาหาแฟนนี่แหละจ้ะ
ใครเป็นแฟนเจ้า
เขินนี่แหละจ้ะ
ข้าไม่ใช่แฟนเจ้า
พ่อปากเดนทิเต้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหของแพงกันด้วย
ของใครก็เหม็นมีหอมอยู่คนเดียวเนี่ย
เอา
เดนทิเต้
สุด
ต่อให้เขาอมขี้มึงลองให้เขาอมขี้มาบ้วนหน้ากูดิ กูก็ทนได้อ่ะมึงลอง
แล้วมึงถามเขาก่อนไหมว่าเขาจะอมหรือเปล่าขี้อ่ะ มึงก็ท้าแปลก
พ่อ
เจ้ากลับไปเถิดดำดง
ไม่กลับหรอกจ้าเพราะว่ามาที่นี่แล้ว
ข้าไม่ใช่แฟนเจ้า
อะไร
ฉันหาไป
อะไร
เฮ้ยเอาแล้ว เออเว้ย
ไม่มีใครดีเลยฉากนี้
หนูก็มีเหรอลูก
โอ้โห โดนซะเอง
ฮะ
หนูก็มีเหรอ
หนูก็กินด้วยไง
อ๋อ
มึงนี่พอกันจริงๆเลยเนาะ โอ้โห
เจ้าฟังข้าให้ดีนะ ข้ารักเจ้าไม่ได้
กูว่ากูคุยกับใครไม่ได้แล้วต้องจะคุยกับมึง
วนมาที่มารีแล้วจ้ะ
กูอะอุ้งอะอะไรนี่แค่ลมหายใจมึงนะเนี่ย
ขนาดเลยกูยังไม่ทันเบรกเลย
แม่งแค่หายใจออกอะเนี่ย มึงเป็นหน้าปากเลย
หอมอยู่แต่กับมึงสองคนน่ะเนาะ
มาส่งเจ้าไว้สำนีหลัง
อุ้ยทำไมต้องเก่งขนาดนั้นน่ะ
กูลองแบบเจ็บปวดเอง กูโป้ให้พรุ่งนี้หยุดงาน1
Inner
วัน
โอ้โหจริงจังอะ
ให้ลั่นไปหมดเลยโอ้
ดำดง
มา
โห
ไอ้ฟ้า
ขี่ไหลแล้ว
ว่าไงว่าไงว่าไง อะไรต่อนะ
ปลายฟ้า
ไม่หมด ไม่หมด มึงไม่หมดมึงกินต้มมาปะเนี่ย
ยังไม่ได้กินอะไรเลย มันน่าจะหมดได้แล้วนะไปที่3ที่แล้วไม่หมดอีกเหรอ
จะกูแค่นี้
เด็ดแม่เยี่ยวจะแตก
ดำดง
ไม่หมด
เจ้าฟังข้าให้ดีนะ
ไม่ มึงไปล่อไอ้ที่ดัดฟันออกไปนะ
มันฟังที่ไม่เล็ก
มันไม่หมดเหรอวะ
ไม่หมด
มันน่าจะหมดได้แล้วนะ
พอแล้วดำดง
พอเถอะลูกโบพ่อจะเหลวอยู่เลยเนี่ยโอ้โห
ไอ้เธอไม่รักษารักความเอ้ย มึงรักษาสว่างมึงอีกมึงตัวอย่างกูเนี่ย
เหม็นไหม
มาส่งไอ้ไว้ตรงนี้ละ
ไอ้เติ้ล
โอ้โหไม่รู้อะไรตีกันให้มั่วหมดเลยเหล้ามั่งเบียร์มั่งอะไรไม่รู้
เนี่ยเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
เอาแหละเจ้าฟังข้าให้ดีนะ
ไม่ฟังหรอกจังหวะเนี้ยมีแต่กลิ่นปาก
ข้าไม่ได้รักเจ้า
โอ้ยพูดอย่างเงี้ย
ใครอะ
พี่
ใคร
ของใคร
ไม่พอเสียใจปุ๊บโต๊ะแตก
ใครอ่ะ
ของใครเนี่ย
มันเก่งเขาบอกไม่รักไง
อะไรอ่ะ
โอ้ตกใจตัวแตกเลย
เออ
กูเกรง
อีดง เดี๋ยวนี้มึงตดต่อหน้าสาธารณชนเลยเหรอ
เอ้ยกูทำบ่อย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วโซโล่ยาวเลย
ดำดง
เวลาดมได้ของฟรี
มารีรับไม่ได้ กินตดไม่ใช่เรื่องตลก
ถ้ามึงยังไม่รุดเล่นมุกโต๊ะเดี๋ยวกูจะโต๊ะใส่หน้ามึงจริงแหละอ่ะ มามึงลองดูกับกูได้ไหม ไอ้โกไปตุน ไอ้ห่านี่ไอ้ห่านี่
ท้าผิดคนแล้ว
ไอ้ห่านี่
ไม่ใช่ไอ้เติ้ล
หาเล่นไปทั่ว ซึมต้องถีประเด็นมานุ่น
ไม่กล้าพูดเลยกลัวไม่หมด
ดำดง ข้าไปกับเจ้าไม่ได้หรอกนะ เจ้ากลับไปเถิด
โอ้ทั้งเรือทั้งตดเลย
ขอร้องเถอะ รักข้าสักที ถ้ารักข้าในฉากนี้สักก็จบเรื่อง เจ้าบอกว่าเจ้ารักข้าไปเนี่ย
ข้ารักเจ้าไม่ได้เพราะข้ามีคนรักอยู่แล้ว
ชื่ออะไร
อินทิรา
จ๋า
นั่นนะ
กูพูดอะไรออกไปวะเนี่ย
อินทิรา
จ๋านั่น
คืออะไรอ่ะ
กูพูดเองกูพูดเองกูไม่ได้ตั้งใจ
อินทิรา
จ๋า อะไร อะไรเนี่ย
พ่อยังไม่เลิกเหม็นอีกเนี่ย
อะไรเนี่ย
กูไม่น่า
พริกมันอยู่ในร่องฟันอะ
ไปพูดกับเขาทำไม
พอได้แล้วดำดง
เขียนหน้ามึงอะ
เจ้าฟังข้าให้ดีนะ ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
ฉันหาไหมวันนี้ฉันหาไหม
นั่ นคืออินทิราไม่ใช่เจ้าดำดงข้าลาก่อน
เนี่ย จ๋า มีกันไหนจ้ะมีกันไหนจ้ะมีกันไหนจ้ะ
อะไรวะ
มีกันไหนจ้ะมีกันไหนจ้ะ
อะไร
เออฉันยังไม่กูยังไม่หมดอีกนะวะ
มือคอกูแหละ
โชคดี อะไร
เพราะมันเป็นมุกไงหนูก็อยากให้เขาขำกันนั่นแหละ
อย่าว่าแต่คนในเมืองขำเลย ตั้งแต่หน้าเวที จนถึงทางบ้านเขาขำกันทั้งไลฟ์แหละลูก หนูเก่งมากนะ หนูน่ารักมากเลย